สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ สองห้าหกห้า นะครับ ก็ ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะไม่ได้ อัปโหลดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่วงอย่างน้อยก็ สามสี่ วันนี้นะครับ เพราะว่า ดูจากสภาพแล้วนี่น่าจะ เล็งดาวไม่ถูกแล้วนะครับ เล็งเนบิวลาอะไรเนี่ยน่าจะไม่โดนแล้วนะ ก็คงเจอกันหลังสงกรานต์เรื่องของคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยก็จะมา แนะนำเรื่องของ ท่านที่อยากเห็นดาวเนปจูนนะครับ เพราะว่า เนปจูนเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ต้องผ่านอุปกรณ์ผ่านกล้อง ที่มีคุณภาพในระดับหนึ่งเท่านั้นด้วยนะ แล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่เออไม่ใช่ทุย มันเป็นดาวที่เอ่อมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยบางทีมันก็เล็งด้วยกล้องยากใช่ไหม นะครับ ดังนั้นเนี่ย สำหรับมือใหม่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเล็งวัตถุแบบนี้ได้นะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาส ง่ายที่จะเห็นดาวเนปจูน ผ่านกล้องนะครับ ก็เพราะว่ามัน ถ้ามองจากโลกเนี่ยมัน ตอนนี้มันเป็นช่วงที่อยู่เข้ามาใกล้ดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเนี่ยถ้ามองผ่านกล้องนี่เห็นได้ง่ายนะครับ เรามีจุดอ้างอิงที่เห็นได้ชัดง่ายๆแล้วคือดาวพฤหัสเนี่ย ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่จะเห็นดาวเนปจูนสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเห็นดาวเนปจูนนะว่าเป็นยังไงในกล้องนะฮะ ช่วงนี้ง่ายแล้วนะครับ วิธีการก็คือ ทางทิศตะวันออกนะครับ เวลาประมาณตีห้าเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่ามันมันอยู่ไม่นานนะ คือก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นแป๊บเดียวนะครับ น่าจะมีเวลาไม่เกินสัก ครึ่งชั่วโมงนะในการในการเล็งหานะครับ ก็ความง่ายของมันก็คือ เล็งจากดาวพฤหัสเป็นหลัก อันนี้ถ้าใครดูกล้องดูดาวมาเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเห็นได้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโอก่อนมาเรื่องแนะนำการใช้งานกล้องเนี่ย เล็งที่ดาวพฤหัสก่อนนะครับ เป็นจุดอ้างอิงที่สำคัญที่เห็นได้ง่าย แล้ว เลี้ยวขวาเล็กน้อยเลี้ยวหันกล้องเลี้ยวขวาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ อาจจะช่วงนี้น่าจะอยู่ต่ำกว่า หันกล้องเลี้ยวขวาแล้วก็ มุดหัวลงเล็กน้อย ก้มลงนิดหน่อยนะครับ จะมีโอกาสเจอดาวเนปจูนปรากฏอยู่ในกล้องของท่านนะครับ นี่แหละโอกาสที่ ง่ายๆที่สุดในช่วงนี้นะมีจุดอ้างอิงสำคัญที่เห็นได้ชัดคือดาวพฤหัสเลี้ยวขวาก้มลงนิดหน่อย มีโอกาสเจอดาวเนปจูนนะครับ ถ้าใครเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นจุดสีน้ำเงินบางๆเล็กๆบางมากนะเล็กๆนะต้องต้องเพ่งหน่อยนะ เพราะว่าเขาอยู่ไกลนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสะท้อนแสงไม่ค่อยสว่างนะครับ เป็นน้ำเงินเป็นจุดสีน้ำเงินเล็กๆบางๆมืดๆต้อง ต้องอาศัยการเพ่งเล็งหน่อยถึงจะเจอ นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีโอกาสเจอง่ายแล้วเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่ามีจุดอ้างอิงสำคัญบนท้องฟ้าคือดาวพฤหัสนะครับพอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทางทางทิศตะวันออกนะครับ ตอนประมาณตีห้า ส่องหาดาวพฤหัสก่อน แล้วก็ค่อยเลี้ยวขวาลงล่างมาเจอดาวเนปจูนนะครับ โอเคครับ ช่วงนี้ก็ใครที่เดินทางอยู่อยู่บ้านนะครับ ก็รักษาสุขภาพนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ